เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่านี่คือการใช้งานกบไฟฟ้าครั้งแรกในชีวิตของผมเลยครับแต่พอได้ลองก็ไม่ได้ยากไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยครับและตัวที่ผมใช้ก็จะเป็นของทางแบรนด์ SENIX จะเป็นกบไสไม้ขนาด 3 นิ้ว รุ่น PPE 6.0-M-EU ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวเครื่องกันก่อนครับสำหรับรุ่นนี้เราจะได้เป็นมอเตอร์ขนาด 600 วัตต์เสียบปลั๊กใช้งานกับไฟบ้านได้เลยครับและตัวเครื่องเนี่ยก็ยังสามารถปรับความลึกในการกินเนื้อไม้ได้ตั้งแต่ 0 ไปจนถึง 2 มิลลิเมตรปรับได้จากปุ่มด้านหน้าตรงนี้นะครับและปุ่มนี้ก็ยังใช้เป็นมือจับเสริมได้ด้วยครับมีช่องระบายขี้เลื่อยมาให้ทางด้านขวาของตัวเครื่องและที่ผมบอกว่าเป็นกบไสไม้ขนาด 3 นิ้วก็คือระยะของใบมีดตรงนี้จะอยู่ที่ 3 นิ้วครับรุ่นนี้จะเป็นแบบใบมีดคู่ในชุดเนี่ยเขาจะมีใบมีดมาให้เราด้วยกันทั้งหมด2ใบนะครับติดตั้งมาให้แบบพร้อมใช้งานแล้วครับฐานด้านล่างที่สัมผัสกับชิ้นงานก็จะทำจากโลหะทั้งชิ้นตัว body ของตัวเครื่องก็จะทำจากโลหะหล่อขึ้นรูปเช่นเดียวกันนะครับน้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3.2 กิโลสวิตช์ในการทำงานจะเป็นแบบกดติดปล่อยดับแล้วก็จะมีปุ่มล็อกสวิตช์มาให้นะครับเพื่อทำงานนานๆเนี่ยจะได้ไม่ต้องกำสวิตช์ให้เมื่อยมือครับที่มือจับจะมียางหุ้มกันลื่นมาให้ในส่วนของสายไฟที่ให้มาตัวนี้จะมีความยาวที่ประมาณ2เมตรครับอุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ภายในกล่องก็จะมีตัวเครื่องมีจิ๊กสำหรับในการปรับตั้งใบประแจในการขันล็อกใบแปรงถ่านสำรองมาให้1คู่ไกด์นำตัดแล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานพร้อมใบรับประกันสินค้าแบรนด์ของ SENIX เนี่ยไว้ใจได้เลยครับมีศูนย์ไทยให้บริการรับประกันนานถึง2ปีเต็มๆเลยครับตัวผมเองเนี่ยไม่ได้มีประสบการณ์ในการใช้งานกบไฟฟ้ามาก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองใช้งานพร้อมๆกันครับว่ากบไฟฟ้าตัวนี้ใช้งานยากง่ายแค่ไหนครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกับไม้ตัวนี้กันนะครับตัวนี้จะเป็นไม้สักซึ่งผิวของเดิมของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยเรียบนะครับจะเป็นรอยเหมือนพวกรอยใบเลื่อยเดี๋ยวเราก็จะลองไสเก็บผิวไม้ตัวนี้ให้เรียบขึ้นนะครับโดยในการไสเก็บผิวไม้เนี่ยผมก็จะปรับความลึกในการกินเนื้อไม้เอาไว้ประมาณสัก1มิลก่อนนะครับ เอาเลยนะครับ1 2 3โอ้มันเรียบขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับคือตอนที่ผมใส่เนี่ยมันก็จะมีช่วงที่เอียงบ้างเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีครับ ผิวเรียบเนียนขึ้นมาเยอะเลยครับในการใช้งานเนี่ยผมว่าใช้งานไม่ยากนะครับแต่ว่าเราต้องประคองเครื่องให้ตรงนิดนึงครับถ้าเกิดว่าเราเอียงไปทางใดทางหนึ่งนะครับจะกินไม้แหว่งไปทางหนึ่งเลยครับเราจะต้องประคองเครื่องให้ตรงแล้วก็ค่อยๆใส่ไปแบบนี้ครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมว่าใช้งานง่ายแล้วก็ไม่ได้กินแรงเลยนะครับเราแค่วางเครื่องแล้วก็ใส่ไปตรงๆครับ ผิวเนียนเลยนะครับ ลองดูผลงานที่ได้นะครับ ก็จะได้ผิวเรียบๆเนียนๆแบบนี้เลยครับ รอยใบเลื่อยรอยเสี้ยนต่างๆนี่คือหายไปหมดเลยนะครับ ในการใช้งานเนี่ยเราแค่วางแล้วก็ดันไปเฉยๆ ก็จะได้ผิวเนียนๆแบบนี้แหละครับ มาลองดูหน้ากว้างๆบ้างนะครับ ตัวนี้จะมีหน้ากว้างประมาณ 2 นิ้ว แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยเขาจะเป็นขนาด 3 นิ้ว ยังไงก็ใส่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับผมมือใหม่เนี่ยจะใส่ได้หรือเปล่า ไปดูกันครับ เอาเลยนะครับ 1 2 3ยังกินไม่หมดนะครับ เหมือนว่าข้างนี้จะสูงกว่า เดี๋ยวเราก็ต้องกินซ้ำอีกทีนะครับ โอเค ได้ผิวเนียนๆเลยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีเศษไม้เนี่ยพุ่งออกไปทางช่องคายขี้เลื่อยใช่ไหมครับ เขาจะไม่ได้เป็นฝุ่นฟุ้งกระจายนะครับ เขาจะเป็นเศษไม้ชิ้นใหญ่ๆกองอยู่ที่พื้นครับ ตรงนี้เราสามารถเก็บทำความสะอาดได้ง่ายด้วยครับ แล้วก็หน้ากว้าง 2 นิ้วเนี่ยตัวเครื่องก็ยังสามารถใสกินได้สบายเลยนะครับ ไม่ได้มีเสียงหน่วงหรือว่าเบาลงเลยครับ แรงเครื่องเหลือๆ สามารถใช้งานได้สบายเลยครับ เพื่อนๆลองดูที่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับเขาจะมีร่องสามเหลี่ยมเล็กๆอยู่ครับ ตัวนี้เนี่ยจะเอาไว้ใช้สำหรับในการใส่ลบขอบลบมุมของไม้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูการใช้งานกันครับ เราจะวางเหลี่ยมนะครับให้ตรงกับสันของไม้ครับ แล้วก็ใส่ไปแบบปกติเลยครับ ก็จะลบเหลี่ยมออกไปได้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยผมกระดกนิดนึงก็เลยกินแหว่งไปเลยครับ หลังจากที่ผมได้ทดลองใช้งานกบไฟฟ้าแล้วเนี่ยถือว่าไม่ได้ยากอย่างที่ผมคิดเอาไว้เลยครับ แค่ว่าเราจะต้องประคองตัวเครื่องให้ตรงให้นิ่งเอาไว้นะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะแหว่งแบบนี้ครับ แต่ถ้าประคองตรงแล้วยังไงก็ออกมาเรียบเนียนสวยแน่นอนครับอ๋อแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเขามีความเร็วรอบอยู่ที่ 16,300 รอบต่อนาทีเลยนะครับ แต่เพื่อนๆลองดูนะ ตอนเริ่มต้นเนี่ยเครื่องนิ่งมากๆครับ แทบจะไม่มีการสะบัดการกระชากเลยนะครับ แบบนี้เนี่ยยิ่งทำให้เราสามารถควบคุมตัวเครื่องได้ง่ายขึ้นอีกครับ เดี๋ยวเรามาลองดูไม้เก่ากันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นไม้อะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่เดี๋ยวเรามาลองไสเปิดผิวหน้าไม้กันครับ จะเห็นนะครับว่าเป็นไม้เก่าเนี่ยเวลาเราใส่เปิดผิวไปก็จะเห็นเลยนะครับว่าด้านในเขาจะเป็นผิวที่ขาวขึ้น แต่ว่าตรงจุดเหล่านี้นะครับอาจจะเป็นจุดที่มันไม่เท่ากัน เราจะต้องใส่เก็บหลายๆรอบนะครับ เห็นไหมครับ ด้านนอกดูเก่าแต่พอเราเปิดผิวออกมาแล้วเนี่ยไม้ก็ดูใหม่ดูสวยเลยนะครับ จากจุดที่เราไม่ได้เปิดผิวกับเปิดผิวแล้วเนี่ยแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ สรุปเลยนะครับสำหรับกบไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ผมคิดเอาไว้เลยครับ ยิ่งสำหรับเพื่อนๆที่ทำงานไม้เป็นประจำอยู่แล้ว ตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยครับ ทั้งในการเปิดผิวหน้าไม้ลบขอบลบมุม หรือว่าจะเป็นการทำวงกบขึ้นมาทั้งอัน ตัวนี้ก็สามารถทำได้ครับ โดยราคาค่าตัวหลักพันกว่าบาท ผมบอกเลยว่ามีติดบ้านเอาไว้ได้ใช้ประโยชน์แน่นอนครับ และที่ผมเนี่ยไม่มีจำหน่ายนะครับ หากเพื่อนๆสนใจสามารถเข้าไปดูสินค้าตัวจริง หรือหาซื้อได้ที่ Global House ทุกสาขาเลยครับ เพราะว่า SENIX เขาเป็นสินค้า Exclusive by Global House จะมีวางจำหน่ายแค่ที่ Global House เท่านั้นครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกไปด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดปักตะกร้าไว้ให้ที่ใต้คลิปเดี๋ยวนี้ครับ SENIX UNSTOPPABLEPOWER สำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ